ยังอยู่ในเรื่องของทหารค่ะ
ตอนนี้ไม่ว่าไมค์ตัวไหนเสีย
ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่
น้องน้ำฝน ไมค์น้องน้ำฝนดีไหม
23 ร่วมกับมูลนิธิกองทุนการศึกษาผู้ด้อยโอกาส
ฮัลโหล
จัดกิจกรรมพี่รด.สานฝันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์สร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆนักเรียน
ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ ฮัลโหล
ในพื้นที่การฝึกภาคสนาม
ได้ยินไหมครับ
ในพื้นที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นค่ะ พลตรีวรพินิจขันธุปัตผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
23 ค่ายศรีพัชรินทร์
อ่า
ตรวจเยี่ยมการฝึกภาคสนามของนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่
จะใช้เป็นไมค์ wireless แทนไมค์ของน้องน้ำฝนใช่ไหม
3 ประจำปีการศึกษา
หรือยังไงไมค์ไหนที่ว่ามันวิดีโอเข้า
2566 พร้อมพบปะให้กำลังใจนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่
ใช้ไมค์ไหนฮะหรือว่าเอาได้แล้ว
23 ในการจัดกิจกรรมพี่รด.สานฝัน บำรุงสาธารณประโยชน์สร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆนักเรียนในพื้นที่การฝึกภาคสนาม
ไม่ต้องใช้ wireless แล้ว
โดยมีพันเอกประดิษฐ์พรหมเรียน ผู้บังคับศูนย์การ
โอเค
ขออภัยค่ะ ผู้บังคับศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่
แล้วเตรียม wireless ไมค์สอง ไมค์สองมาด้วย เตรียมไมค์
23 พร้อมด้วยคณะครูนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านโจดโคกสะอาดอำเภอกระนวน ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชนร่วมให้การต้อนรับค่ะ
ซึ่งศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 23 ร่วมกับคณะครูอาจารย์น้องๆนักเรียนทำการปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียน ด้วยการทาสีอาคารเรียน ทาสีกำแพงรั้ว ทาป้ายของโรงเรียนนะคะ สีเดิมเนี่ยมีสภาพที่เก่าซีดค่ะ ผ่านการใช้งานมานานแล้วนะคะ ก็เลยมีการทาสีใหม่สร้างความสวยงามให้ใหม่เลย แล้วก็ร่วมกันทำความสะอาด พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน และพื้นที่เขตสุขาภิบาลของบริเวณโดยรอบให้สะอาดค่ะ คืนความสดใสให้กับโรงเรียน พร้อมกับจัดกำลังพลให้บริการตัดผมฟรี แก่น้องๆนักเรียนโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ตามโครงการ Army Barber Delivery ค่ะ แล้วก็ยังมีการมอบอุปกรณ์กีฬา ให้กับ ห้วยโจดโคกสะอาดอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งจากกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากพระมหาวรวุฒิหรือหลวงตาน้อยค่ะ ประธานมูลนิธิกองทุนการศึกษาผู้ด้อยโอกาส บ้านบึงเรือใหญ่ตำบลโคกศรีจังหวัดขอนแก่น ซึ่งก็มีการช่วยเหลือมอบทุนการศึกษาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ